คนที่คิดน้อยไปนิดนึงอาจไม่เข้าใจสาเหตุที่ราคาลูกสุนัขต่างกัน เพราะคิดว่าลูกสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดาทั่วไป ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนักทั้งที่ความเป็นจริงแล้วลูกสุนัขแต่ละตัวมีความแตกต่างทั้งในด้านพันธุกรรมและสภาพแวดล้อมการเลี้ยงดู ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพและราคาของลูกสุนัข สาเหตุหลักประการหนึ่งของราคาลูกสุนัขที่แตกต่างกัน คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่นำมาผสมพันธุ์กัน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีสายพันธุ์ดี สุขภาพแข็งแรงมีลักษณะตามมาตรฐานสายพันธุ์ย่อมให้ลูกสุนัขที่มีคุณภาพดีและราคาสูงตามไปด้วย ในทางกลับกันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีสายพันธุ์ไม่ดี สุขภาพไม่ดีมีลักษณะไม่สมบูรณ์ย่อมให้ลูกสุนัขที่มีคุณภาพต่ำและราคาต่ำตามไปด้วย นอกจากนี้สภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูลูกสุนัขก็ส่งผลต่อราคาเช่นกัน ลูกสุนัขที่เลี้ยงดูด้วยอาหารและการดูแลที่ดี ย่อมเติบโตแข็งแรงและมีพัฒนาการที่ดี ส่งผลให้ราคาสูงขึ้นลูกสุนัขที่เลี้ยงดูตามธรรมชาติ หรือเลี้ยงดูด้วยอาหารและการดูแลที่ไม่ดี ย่อมมีสุขภาพไม่ดีและพัฒนาการช้า ส่งผลให้ราคาต่ำลง สาเหตุประการที่สามของราคาลูกสุนัขที่แตกต่างกัน คือการคัดสรรสายพันธุ์เพื่อส่งเข้าประกวด ลูกสุนัขที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในการประกวด เช่นมีโครงสร้างดีขนสวยนิสัยดีย่อมมีราคาสูงเพราะมีผู้เลี้ยงจำนวนมากต้องการซื้อไปเลี้ยงหรือนำไปผสมพันธุ์เพื่อผลิตลูกสุนัขที่มีคุณภาพดี สรุปแล้วราคาลูกสุนัขที่แตกต่างกันเกิดจากปัจจัยหลายประการ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเท่านั้น ผู้ที่สนใจซื้อลูกสุนัขควรศึกษาข้อมูลและพิจารณาปัจจัยต่างๆอย่างรอบคอบเพื่อให้ได้ลูกสุนัขที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสมกับความต้องการ ต่อไปนี้เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาเหตุแต่ละประการของราคาลูกสุนัขที่แตกต่างกัน สาเหตุที่หนึ่ง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีสายพันธุ์ดี สุขภาพแข็งแรงมีลักษณะตามมาตรฐานสายพันธุ์ย่อมให้ลูกสุนัขที่มีคุณภาพดีและราคาสูงตามไปด้วย ปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แก่ สายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมและมีความต้องการสูง จะมีราคาสูงกว่าสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยได้รับความนิยม สุขภาพ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บย่อมให้ลูกสุนัขที่แข็งแรงเช่นกัน ลักษณะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีลักษณะตามมาตรฐานสายพันธุ์ ย่อมให้ลูกสุนัขที่มีโครงสร้างและขนที่สวยงาม สาเหตุที่สอง การเลี้ยงดู สภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูลูกสุนัขก็ส่งผลต่อราคาเช่นกัน